ความเข้มข้นของเกมวันนี้ก็ รันมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็บุคคลที่ผมเชื่อว่าหลายคนรอคอยนะครับ โค้ชตั้มนะครับหรือวิสุทธิ์ กสิยพัฒน์เป็นนักจักรยานทีมอดีตนักจักรยานทีมชาติไทยและปัจจุบันก็มีบทบาทสำคัญยิ่งในทีมชาติชุดทีมหญิงนะครับ ซึ่งเราได้ติดตามผลงานของโค้ชตั้มมาอย่างต่อเนื่องวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับแล้วก็ได้ ได้คิวของโค้ชตั้มมาเนี่ยนะครับก็อยากจะได้พูดคุยกับโค้ชตั้มครับโค้ชตั้มครับมี ขอรวบรัดหน่อยนะครับน้องๆถามมาเหลือเกินว่าอยากฟังพี่ตั้มวิสุทธิ์ให้ทัศนคติเกี่ยวกับเส้นทางวันนี้ครับเชิญโค้ชตั้มครับ
ครับก็สวัสดีแฟนๆจักรยานก่อนนะครับ ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับสวัสดีพี่สมโภชด้วยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติมากเลยที่มานั่งตรงนี้นะครับสำหรับเส้นทางวันนี้นะครับระยะทาง
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเป๊ะเลย เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นทางที่ขึ้นลงตลอด
ครับ
เรียกได้ว่าไม่มีเขาสูงแล้วก็ไม่มีทางลาดให้ขี่
ครับ
นะฮะก็มันจะเป็นการเขาเรียกว่าค่อยๆค่อยๆบดนักกีฬาไปเรื่อยๆบดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ซึมๆไปนะครับจนรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยก็ใครที่ซ้อมมาดีแล้วก็เตรียมตัวมาดีก็ค่อนข้างได้เปรียบในช่วง แปดเก้า กิโลเมตรสุดท้ายที่เข้ามาข้างใน Lakeview Golf Resort นะครับ
ครับแล้ววันนี้โค้ชตั้ม ได้มาร่วมในรายการนี้นะครับส่วนตัวแล้วเป็นไงครับผลงานที่ออกมาหรือว่ามีแผนงานยังไงบ้างครับที่ที่เดินทางมาหรือเอาทีมมาแข่งหรือยังไงครับ
ครับ ตอนนี้เอาทีมสิงห์ฟินิชมาแข่งนะครับน้องๆน้องแพรน้องเก่งแล้วก็ออม
ครับ
นะก็มาร่วมสนุกมาร่วมสนุกเพราะว่า
ครับ ครับ
เราก็ถือเป็นการซ้อมไปในตัวด้วยแล้วก็พาบีทจุฑาทิพย์มณีพันธ์มาเตรียมพร้อมก่อนโอลิมปิกด้วย
อ๋อครับถือว่าเมื่อเมื่อเห็นน้องบิ๊ทเดี๋ยวสักครู่นี้อาจจะได้คุยกับน้องบิ๊ทนะครับ
นะ ครับ
เอ่อ เอ่ออยากจะให้ โค้ชตั้มเนี่ยแนะนำน้องๆถามมาทางทางเอ่อ message เยอะมากว่าเอ่ออยากจะให้โค้ชตั้มแนะนำว่า เส้นทางแบบนี้ เทคนิคการฝึกซ้อม
ครับ
เป็นไงครับ
ก็ เน้น endurance นะครับ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มันค่อยๆบดแรงเราไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืมครับ
ขึ้นเราก็ต้องส่งนะครับดันขึ้น
ดันขึ้น
ลงก็ต้อง ดันลง
ครับ
ซึ่งมันไม่มีช่วงไหนที่ให้เราจะต้องได้พักขาหรืออะไรเลยทางที่เป็นทางลงเนี่ยนึกว่าจะได้พักแต่มันต้องเหยียบส่งนะครับ
มัน ลักษณะนี้ต้องเน้น endurance นะครับ
endurance เป็นหลักนะฮะ speed ยังไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เน้น endurance เป็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตรงที่ช่วงที่ชิงไหวชิงพริบกันช่วงสุดท้ายเนี่ย ที่เข้ามาข้างในเนี่ยตรงเนี้ยเป็นไฮไลท์เหมือนกัน
อ๋อมันจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
นะฮะ ใช่ครับแล้วก็เส้นทางค่อนข้าง safety เพราะว่า อยู่บริเวณภายในนี้ไม่เกี่ยวกับรถ การจราจรด้านนอกอันนี้ถือว่าให้เครดิตผู้จัดดีมาก
อืมครับ ครับครับเอ่อถามไปถึงทีมชาติไทยชุดที่โค้ชตั้มดูแลเนี่ยนะครับเอ่อในโปรแกรมการแข่งขันนั้นใกล้นี้มีที่ไหนครับ
จะมีวันที่สามสิบเอ็ดนี้จะมีชุดหนึ่งนะครับที่เดินทางไปแข่งไต้หวันครับ เป็น ยู ซี ไอ Class วัน นะเราส่งชุดเยาวชนหญิงไปสองคนนะครับเยาวชนชายสองคนแล้วก็
อ๋อครับ
main elite ไปอีกสามคน
อืม
เพื่อจะไปลงแข่งประเภทลู่ประเภทลู่ครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับรอดูพรุ่งนี้
ครับ ครับ
ฟังข่าวว่า โอลิมปิกจะตัดสินแล้วว่าจุฑาทิพย์มณีพันธ์จะได้ตั๋วไปโอลิมปิกไหม
อ๋อกำลังจะถามอยู่กำลังจะถามอยู่นะครับ
อ่า ครับพรุ่งนี้ครับ
ในเอ่อในส่วนตัวของโค้ชตั้มเท่าที่รวบรวมคะแนนเท่าที่ดูลูกศิษย์ ฝึกซ้อมเนี่ยคิดว่าได้ไปไหมครับ
ถ้าถามผมตอนนี้ก็ในใจนะครับก็คาดว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปัจจัยขึ้นอยู่กับอะไรครับได้ไปไม่ได้ไป
คือมันมันเกี่ยวกับเรื่องของ ranking เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บคะแนนสะสมประจำปีมานะครับ
อ๋อครับ
มันเริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤษภาของปีที่แล้ว
ครับ
จนมาถึงสิ้นพฤษภาปีนี้เนี่ยนักกีฬาที่จะมีสิทธิ์ได้ไปสตาร์ทในโอลิมปิก game ที่ริโอเดจาเนโรเนี่ยจะต้อง อยู่ใน top ร้อยของ ranking
อ๋อครับ
ซึ่งจุฑาทิพย์เราอยู่อันดับที่ห้าสิบสี่
ก็โอเคดีครับ
ห้าสิบสี่ก็ยังโอเคไม่ไม่ไม่ถือว่าอยู่ใน safe zone เพราะว่าคนที่จะสตาร์ทจริงๆในโอลิมปิกเนี่ย
อ๋อ
มีแค่หกสิบสองบวกสามงงไหมครับ
อ๋อครับครับครับ
หกสิบสองคนบวกกับอีกสามคนซึ่งเป็นตัวยืนสามคนนี้จะเป็นแชมป์เอเชียแชมป์โอเชียเนียแล้วก็แชมป์อเมริกา
ครับ ครับ
สามคนเนี่ยได้สิทธิ์ในการสตาร์ทแน่ๆเพราะนั้นจะต้องแย่งชิงตั๋วกันอีกหกสิบสองคน
ครับ อื
ทีนี้คะแนนของบีทที่อยู่ในอันดับห้าสิบสี่เนี่ย
ม ครับ
มันประกาศมาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับณหลังจากยี่สิบสี่เมษายนแล้วเนี่ยทั่วโลกเขาเก็บคะแนนกันอยู่
ครับ โอ้
นะเราก็ส่งบีทไปเก็บคะแนนที่
เรา เราก็ต้องลุ้น
World Tour ที่ที่ผมพาไปเมื่อเดือนที่แล้วที่เซี่ยงไฮ้มา
ครับ
ได้มาอีกสิบห้า
โอ
ก็ยังอ้ยู่ใน safe zone นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราน่าน่าจะน่าจะทำได้นะเพราะว่าเราก็ติดตามมาตลอดเลยนะ
ก็ก็ กองเชียร์ก็ รอเชียร์น้องบีทในในโอลิมปิก game
<laughs> ก็ ถ้าได้ไปจริงๆนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเรื่องคาดหวังในการที่จะ ขึ้นไประดับโพเดียมเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ยากมากแค่
ครับ
qualify ก็ยากมากแล้วแต่ผมว่าอย่างน้อยเรามีธงชาติไทยไปปักที่โอลิมปิกในเชิงกีฬาจักรยานเนี่ยมันก็ที่สุดแล้ว
ครับ อืม ใช่เอ๊ะจำได้ว่าน้องบิ๊กเคยไปครั้งนึงไหมที่ลอนดอน
เคยไปที่ลอนดอนครับแล้วก็จันเพงไปที่ปักกิ่ง
อ่า อ
นะคืรับเพราะนั้นสองครั้งที่ผ่านมาโอลิมปิกเนี่ยมีจักรยานไทยในโอลิมปิกเพราะนั้นเที่ยวนี้
ม สุดยอด
อยากให้มันเป็นอีกหนึ่งครั้งต่อเนื่องไปครับ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเอ่ออีกนิดหนึ่งนะครับเอ่อส่วนมากแล้วจะเป็นข้อมูลจากน้องๆทางบ้านถามมาว่ากรณีที่เอ่อ เจอโค้ชตั้มเนี่ยเขาบอกว่าผมจะเข้าไปถามโค้ชตั้มได้ไหมเป็นการส่วนตัวในเทคนิคการฝึกซ้อมสั้นๆหรืออะไรเงี้ยเพราะน้องๆค่อนข้างจะเอ่อได้ยินว่าโค้ชตั้มค่อนข้างดุ
หน้าตาผมดุไปงั้นแหละครับ <laughs> จริงๆเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับเข้ามาคุยได้ตลอดเวลามาถ่ายรูปมาคุยมาอะไรกันได้หมดเลยนะฮะ
<laughs> ครับ
มีเยอะมากทั้งในโซเชียลในอะไร inbox เข้ามาถามอยากจะพัฒนาอยากจะเก่งนะครับ ผมว่างผมตอบให้หมดนะครับ บางครั้งก็ไม่ได้เปิดดูแต่ส่วนมากถ้าเปิดดูเห็นจะตอบให้นะแต่ต้องขอบอกตรงนี้เลยว่า
ครับ
คอร์สการฝึกซ้อมนะครับ ตอนนี้เราอยากให้ขี่ให้สนุกสนานก่อน ผมไม่สามารถที่จะบอกให้กับทุกคนได้เหมือนกันว่าจะต้องซ้อมแบบนั้นแบบนี้นะเพราะว่า status ร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ
อืมครับครับ คูรับ
กไหมครับถ้าเกิดว่าผมเอา อ่าบอกว่าให้ซ้อมเหมือนกับที่จุฑาทิพย์ซ้อมเนี่ย
อ่า
ถ้าร่างกายรับไม่ไหวเนี่ยแทนที่จะดีกลับพังนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อ่ามันเหมือนกับยกตัวอย่างหลายๆครั้งที่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็น beginner เพิ่งจะเริ่มขี่เนี่ย
ครับ
อย่าเพิ่งไปมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของคอร์สการฝึกแบบจริงจัง
ครับ
มันจะเหมือนกับว่าเอาหนังสือฟิสิกส์เคมีโยนให้กับนักเรียนชั้นประถมอ่านซึ่งไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
นะครับชัดเจนครับ
ครับ ครับผมก็น้องๆทางบ้านนะครับที่ถามมานะครับก็ตอนนี้ได้ยินจากโค้ชตั้มหรือพี่ตั้มนะครับได้ยินกับตัวท่านเองแล้วนะครับในโอกาสต่อไปถ้าเจอโค้ชตั้มหรือว่ามีข้อสงสัยมีเอ่ออยากจะถามเทคนิคอะไรต่างๆ พี่ตั้มยินดีที่จะตอบน้องๆทุกคำถามนะครับ
ยินดีครับยินดี
นะครับในช่วงนี้ก็ให้โค้ชตั้มได้พักผ่อนก่อนต้องขอบพระคุณโค้ชตั้มมากนะครับที่สละเวลามานะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สมโภชครับขอบคุณครับ